ใครตามหา Mitsubishi XFORCE โฉมใหม่ล่าสุดปีใหม่ไมล์น้อยพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยกับ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi XFORCE ตัวรองท็อป HEV Ultimate ไมล์ สามพัน Mitsubishi XFORCE สองพันยี่สิบห้า โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ ผมจำได้ว่าผมเพิ่งไปเดินงาน Motor Expo มาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เผลอแป๊บเดียวมาอยู่ที่ร้านเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้ใครกำลังตามหา Compact เอส ยู วี เท่ๆ อยากได้โฉมใหม่ที่ดูล้ำๆ แล้วประหยัดน้ำมันนะฮะ บอกเลยห้ามพลาดตัวนี้เลยนะฮะ กับ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi XFORCE รุ่นรองท็อป HEV Ultimate ไมล์ สามพัน ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวฮะตัวนี้ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สามพัน กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ สีทุกชิ้นคือสีเนื้อเดิมจากโรงงาน ยังไม่เคยเก็บสีแม้แต่ชิ้นเดียว วันนี้มาด้วยสีเทาเมทัลลิกเท่ๆ แล้วรุ่นนี้เขาว่าประหยัดสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเดี๋ยววันนี้มีดียังไง มาดูพร้อมกันเลย กระจังหน้ายุคนี้มันต้องลายนี้แหละ กริดลายกริดด้านในเป็นกริดใหญ่ด้วยนะฮะ สีเทาเข้มสวยมากนะ มีโลโก้ อี เอช อี วี เท่ๆเลยนะ ไฟหน้าเป็น Dual Projector นะฮะ พร้อมไฟ แอล อี ดี โอ้โห แค่ไฟเลี้ยวนี่ก็เท่มากเลยนะฮะ อย่างกับหุ่นยนต์มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเรียบร้อยนะฮะ ส่วนไฟตัดหมอกรุ่นนี้เหมือนไม่มีนะไฟต่อมีขอโทษอยู่ด้านล่าง มองได้ไม่เห็นอ่ะ มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง เซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะ ด้านบนเป็นไฟอะไร แอล อี ดี นะฮะ กับโปรเจคเตอร์นะฮะ สวยมาก สีสันมาด้วยสีเทาเมทัลลิกสุดเท่เลย ก็คือสีเทาเข้มนั่นแหละ ออกแดดเงางามสวยใส ไร้ริ้วรอยนะ ผิวพรรณนี่เรียกว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะ เคาะไปนี่บางเดิมทุกชิ้นแน่นอนกันชนเช่นกันฮะ ไมล์สามพัน สีสันเนียนกริบฮะ เรียกว่าน้องๆรถใหม่ป้ายแดงเลยนะ วันนี้ใครเล็งป้ายแดงอยู่มาตัวนี้ก่อนเลย สีสันแถบขวาสวยเช่นกันนะฮะ สีเนียนใสทุกชิ้นนะ เรียบร้อยดูแล้วไม่ต้องทำอะไรเช่นกัน โลโก้ไฮบริด อี เอช อี วี เท่ๆเนาะ มือจับมี Smart Entry ให้ นะฮะสีสันบางเดิมสวยใสทุกชิ้นจากโรงงาน กาบพลาสติกสีดำสวยเท่ นะฮะความแตกต่างรุ่นรองท็อปกับท็อปก็คืออาจจะเป็นการตกแต่งเล็กน้อยเนาะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยหรือ Ultimate X ก็ชิ้นนี้จะเป็นเงาเงานะแต่อันนี้จะเป็นแบบด้านๆสีเทาด้านๆนะฮะ ด้านบนนะฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยกระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวและกล้องรอบคันนะฮะหลังคานะฮะ ก็รุ่นนี้ก็จะเรียบๆแบบนี้แหละ นะฮะสีสันเดิมสวยใสเคาะไปยังบางๆนะครับอ่ะล้อกันต่อนะฮะก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะครับล้อแม็กเท่มากแม็กดำนะขอบเงินโอ้โหสวยมากดูล้ำสมัยเลยยางเดิมติดรถมาจากโรงงานนะครับเป็นบริดสโตนนะฮะ เบอร์ อะไรสองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปดเลยก็พร้อมตัวรถนะปียี่สิบห้านะฮะ ก็ดอกสวยแน่นอนครับเพราะว่าไมล์แค่ สามพัน โลโอ้โหใช้กันอีกยาวๆซุ้มล้อ เดิมๆหมดฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอ่ะล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับแม็กหลังก็สวยเนียนกริบไม่มีถลอกอะไรนะฮะยางบริดสโตนปียี่สิบห้าเช่นกันดอกสวยดอกลึกดอกเต็มใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยๆเดิมๆใสๆไม่มีชนแน่นอนนะครับโครงสร้างกันต่อฮะประตูเปิดมานะด้านหลังแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบนะฮะ ขอบยางขออนุญาตแหวกนิดเดียวพอนะเพราะว่ารถเขาใหม่จริงๆเดี๋ยวขอบยางมันจะเสียทรงอ่ะเม็ดอาร์คสวยงามอ่ะแถมให้อีกนิดหนึ่งแล้วกันอ่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามซอกด้านในนะเดิมหมดฮะ ไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรทั้งนั้นน็อตเดิมทุกตัวครับเสากลางขวาฮะอื้อหือเหนียวมากฮะแหวกนิดเดียวพอนะ เม็ดอาร์ค สวยงามซอกด้านในฮะตัวอักษรคมกริบครับน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่ขยับไม่สะเทือนสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นฮะไม่มีงัดแงะแกะเกา นะฮะสติกเกอร์นี่เนียนครบเลยแผ่นเพจ อยู่ขวาเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นกระดาษเหมือนเดิมอีกแล้ว นะฮะระวังเรื่องเปียกน้ำกันด้วยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย ที เอช ศูนย์ศูนย์สองห้าสองหก นะครับเสาด้านหน้าขวานะฮะ แหวกนิดเดียวพอนะเม็ดอาร์คอยู่ครบ อ่าด้านในเดิมหมดนะฮะแก้มขวาน็อตหมายเลขสี่เดิมๆจากโรงงานไม่มีถอดมาด้านหลังกันบ้างนะฮะก็มาในสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูเท่ๆนะครับสปอยเลอร์นี่มาใหญ่เท่เลยมีไฟเบรกให้ในตัวนะฮะกระจกเดิมๆของโรงงานฟิล์มไล่ฝ้าสวยไฟท้ายก็เท่ไม่เบานะฮะนี่สวยเลยนะเหมือนภาพยนตร์ไซไฟเหมือนยานอวกาศเลยฝาท้ายโลโก้ X-Force เท่ๆนะครับโลโก้ อี เอช อี วี สวยๆไฟท้ายซ้ายขวาสวยงามกันชนหลังสีสันสวยเนียนกริบมีเซ็นเซอร์หลังให้เยอะแยะ มากมายนะฮะสีสันซ้ายขวา โอเคสวยหมดนะครับ ฝาท้ายได้ไฟฟ้าด้วยนะฮะ นี่ เท่มาก เปิดมาแล้วนะฮะตะเข็บเดิมหมดนะเม็ดอาร์คครบทุกเม็ดนะฮะ ด้านบนเดิมหมดฮะ น็อตเดิมทุกตัวฮะไม่ถอดไม่ขยับไม่สะเทือนฮะ ฝาท้ายน็อตเดิมฮะไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะ ซ้ายขวาเม็ดอาร์คครบนะฮะตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะฮะ ฝาท้ายเดิมหมดครับแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่น นะฮะเดิมๆทุกจุดเลย นะด้านหลังนะฮะกว้างมาก นะเป็น อ่า compact เอส ยู วี เท่ๆนะฮะเป็น crossover นั่นแหละนะจุของได้เยอะมากมีไฟส่องสว่างด้านหลังให้ ถาดรองกันกระแทกยังไม่แกะออกจากซองเลยคิดดูขอบคุณเจ้าของเดิมมากผมสวยมากนะครับเนียนกริบเลย สวยเนียนกริบขวาจะเป็นที่เก็บแม่แรงไม่มีให้นะฮะ รุ่นนี้ไม่มีแม่แรงให้แสดงว่าไม่มีล้ออะไหล่แน่นอน นะฮะแสดงว่าเขาน่าจะให้มาเป็นชุดซ่อมยางนะครับน่าจะเป็นชุดซ่อมยางอ่าจริงด้วยเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆไม่ค่อยให้ล้ออะไหล่กันแล้วนะฮะ จะให้มาเป็นอุปกรณ์ชุดปะยางฉุกเฉินแบบนี้มาแทนเนาะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะอาจจะต้องรื้อกันเยอะนิดนึงถ้าจะดู นะฮะ ก็ไม่ค่อยอยากยกเลยนะเนี่ยให้ดูก่อนว่าเขาไอ ใส่สกรูมานะฮะ ผมก็ <laughs> ขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวโฟมจะขาดกระจุยเพราะว่าเราดูตะเข็บดูฝาท้ายไปแล้วมันเดิมหมดนะรถยังใหม่อยู่เลยขออนุญาตไม่รื้อนะครับเพราะว่าที่เหลือน็อตเดิมทุกตัวนะเก็บอ่ะแถบซ้ายกันต่อนะฮะสีสันแถบนี้ก็สวยเนียนกริบเช่นกัน สรุปแล้วคันนี้ล้างขึ้นมาตั้งขายได้เลยนะฮะเพราะว่าไมล์แค่ สามพัน โลฮะ นะซื้อมาจอดอย่างเดียวขอไปสวยใสบางเดิมทุกชิ้นกระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมกล้องรอบคัน Smart Entry ซ้ายขวาฟิล์มกันสาดสวยงาม ล้อหลังสวยแม็กเรียบร้อยไม่มีถลอก ยาง Bridgestone ปียี่สิบห้าดอกเนียนกริบดอกเต็มๆใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมอ่ะล้อสุดท้ายหน้าซ้ายสวยเช่นกันนะครับโอ้โหสภาพนี่เรียกจอดในโชว์รูมนึกว่ารถป้ายแดงนะเนี่ยนะฮะยาง Bridgestone ปียี่สิบห้านะฮะดอกสวยดอกเต็มดอกลึกใช้กันยาวๆซุ้มล้อเดิมหมดไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมโครงสร้างกันต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ ขอบยางดึงออกมาฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบอัดเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยเหนียวอีกแล้วเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในเดิมหมดน็อตเดิมทุกตัวตัวอักษรคมกริบน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดเลยเสาหน้าซ้ายอะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่คร บ ซอกด้านในแก้มเดิมน็อตเดิมทุกตัวไม่ถอดไม่ขยับนะฮะภาษีหมดกลางปีปะนะไปตามนี้ก่อนกรกฎาเหลืออีกหลายเดือน กระจกเดิมๆโรงงานมีตามอกให้เรียบร้อย ไปดูห้องเครื่องกันครับ มาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบไฮบริด เอช อี วี นะฮะ เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ พละกำลังถ้าเครื่องอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้านะครับ แต่ถ้าบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะได้ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า ระบบเกียร์ อี ซี วี ที นะฮะ เติมได้ถึง อี ยี่สิบ ประหยัดสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับ ไมล์แท้ สามพัน โล โอ้โห น้อยมาก โครงสร้างซอกในฝั่งขวา น็อตเดิมทุกตัว ไม่ถอดไม่ขยับ น็อตหมายเลขสี่นี่ เอกลักษณ์ของมิตซู ไม่ถอดไม่ขยับไม่สะเทือน เบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด ซับนงซับในสวยแห้งเม็ดอาร์คครบ คานตัว อาร์ คมกริบเลยนะฮะ แต้มสีหัวน็อต marking จุดต่างๆ อยู่ครบทุกจุดเลย คานเดิมน็อตเดิมใสกิ้งนะฮะ คานเดิมนี่เม็ดอาร์คสวย แต้มสี marking จุดต่างๆ ครบทุกจุดนะฮะ อ่า แล้วก็คานซ้ายก็สวยนะฮะ น็อตเดิมทุกตัว ไม่ถอดไม่ขยับไม่สะเทือน ฝั่งซ้ายตัว L คมๆเลย เบ้าโช้ค สวยงาม แต้มสีจุดต่างๆ ครบ เม็ดอาร์คครบ แก้มซ้ายแก้มขวา น็อตหมายเลขสี่เดิมหมด ซอกในน็อตเดิมทุกตัว ฝาโปร่งน็อตไม่ขยับไม่ถอดไม่สะเทือน ด้านใต้แห้งสนิท รูกลมคมกริบ สติกเกอร์เนียนทุกแผ่น แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ ฝาโปร่งน็อตไม่ถอดไม่ขยับไม่สะเทือนนะฮะ โอ้โห สภาพน้องๆป้ายแดงพี่น้อง โอ้โห บอกเลยไมล์ สามพัน โลไม่ได้มาบ่อยๆนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับ อย่างแรกคือเบาะไฟฟ้าเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนตัวท็อปเลยนะฮะ ก็จะต่างกันเรื่องวัสดุตกแต่งนิดหน่อยนะฮะ ลายหนังนี่อาจจะไม่เหมือนเนาะ แต่ว่าตัวรองท็อปลายหนังก็ถือว่าเท่มากแล้วนะฮะ เป็นหนังสีเทาเข้มนะ ผสมกับสีเอ่อสีเทาอ่อนนะครับ สวยมากได้สีเทาอ่อน ออกสีอมทองเล็กน้อย โอ้โห สวยเนียนกริบฮะ ที่ต่างนะฮะ คือลำโพงเนี่ย ถ้าเป็นตัวท็อป Ultimate X จะได้ชุดลำโพง Surround ของ Yamaha มารอบคัน แต่อันนี้จะเป็นลำโพงทั่วไปนะครับ เป็นลำโพงแบบมาตรฐานนะฮะ วัสดุการตกแต่งก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ของ Ultimate เฉยๆ จะเป็นผ้าเนาะ ผสมกับสีเทาไทเทเนียม ที่เหลือก็วัสดุก็จะเป็นพลาสติกสีดำโรงงาน สภาพสวยฟิล์มสวยมากนะครับ เป็น ceramic black อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวหาไม่เจอแต่ก็สวยมากนะครับ ด้านหลังนะฮะ ฟิล์มสวย แผงใส นะครับเนียนกริบเลยนะฮะ ห้องโดยสารกว้างใช้ได้นะครับตัวเบาะเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นนะฮะหัวหมอนสามตำแหน่งมีรูติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อยสภาพเบาะเนียนกริบ มีแอร์หลังด้วยแล้วก็มี ยู เอส บี ทั้ง Type C และแบบ ยู เอส บี มาตรฐานนะครับ ตัวเบาะนะฮะก็พับได้ แบบนี้ นี่อาจจะไม่ถึงกระราบซะทีเดียวแต่ก็ลงได้เยอะอยู่ฝาท้ายแผงพลาสติกนะสีดำสวยเลยนะฟิล์มเจอแล้วไฮคูลนะครับ แผงพลาสติกสวยครับเนียนกริบฮะ นะสภาพนี่โอ้โหเรียกว่าถ้าขับไปจอดในโชว์รูมนี่เขาก็นึกว่ารถใหม่ นะครับ ไม่มีรอยไม่สะเทือนเลยพี่น้องเลย นะตัวเบาะก็พับ เกือบเกือบราบนะ อ่าประมาณนี้ถือว่าลงได้เยอะนะฮะก็เรียกว่าจุสัมภาระได้พอสมควรเลยเดี๋ยวไปลองนั่งกันครับด้านหลังนี่ก็ถือว่ากว้างใช้ได้ตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดแล้วโอ้โหเหลือครับเขาไม่ติดนะ ขึ้นลงง่ายนะตัวรถไม่ได้สูงจนเกินไปไม่ต้องปีน หลังคาอาจจะแบบเตี้ยๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าทรงรถเขาจะแบนเขาเน้นแบบเกาะถนนอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าไม่แคบนะยังนั่งได้สบายไม่อึดอัดหน้าต่างก็โอเคนะบานใหญ่หัวหมอนปรับระดับความสูงได้ด้วยนะฮะองศาการเอนเดี๋ยวจะลองลงอีกนิดนึงแล้วกันเฮ้ยลงเยอะมาก นั่งสบายนะนอนได้เลยนะฮะแล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านบน เป็น แอล อี ดี ด้วยนะนะแล้วก็ที่ออกแบบได้ดีก็คือมี ช่องใส่เอกสงเอกสารเนาะให้มาทั้งบนทั้งล่างมี ยู เอส บี Type C มีแอร์หลังสองช่องเลยตัวเบาะสวยครับเนียนกริบเลย ตัวเบาะ fix ตำแหน่งนะเลื่อนไม่ได้แล้วนะฮะ อ่ะขึ้นลงไม่ยากนะครับ เพราะว่ารถเขาไม่ได้สูงอะไรก็เรียกว่าใช้งานได้ค่อนข้างคล่องตัวแผงประตูสวยนะครับ พลาสตงพลาสติกฟิล์มไฮคูสวยๆเลยนะครับอ่ะประตูหน้าซ้ายครับแผงสวยเนียนใสไร้ริ้วรอย ฟิล์มไฮคูสวยมากเบาะไฟฟ้าตัวเดียวนะฝั่งคนขับฝั่งซ้ายปรับด้วยมือ เนื้อเบาะหนังเดิมโรงงานทุกชิ้นสวยเนียนกริบ ไปลองขับกันกุญแจยังเหมือนเดิมนะฮะยังคล้ายๆรุ่นอื่นเป็น immobilizer มีสำรองให้อีกดอกหนึ่งเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะปุ่มสตาร์ทย้ายตำแหน่งมาไว้ตรงนี้นะครับสตาร์ทขึ้นมาแล้วโอ้โหไมล์น้อยมาก สามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง เรียกว่าแทบไม่ต่างอะไรจากซื้อรถใหม่ป้ายแดงวันนี้เลยนะ อ่ะเปิดไปปิดฝาท้ายก่อนฝาท้ายจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ นี่ สะดวกสบายนี่นะฮะ มาเปิดแอร์กันก่อนเลยโอ้โหแอร์นี่เท่มากยังกับขับเครื่องบินฮะ ปุ่มนี่แบบดีไซน์แบบโคตรเท่อะและแอร์เป็นดิจิตอลแบบอักษรนี่มาใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะฮะปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้มีเครื่องฟอกอากาศ Nano Eon X ด้วยนะฮะ อันนี้อะไร แบบแห้งเหรออ่าโอเค ปรับทิศทางล่ะสองทิศทางเหมือนเดิมเนาะ มีแอร์ auto นะโอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะโอเค ปรับทิศความแรงได้เจ็ดระดับนะฮะคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะฮะคอนโซลนี้จะสังเกตว่าจะระยะจะสั้นนะคือเราเอื้อมมือนี่ถึงเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะมีข้อดีก็คือห้องโดยสารจะมีพื้นที่มากขึ้นจากหน้าไปหลัง เพราะว่าคอนโซลเขาไม่ได้แบบใหญ่จนเกินไปแบบมาแบบแคบๆสั้นๆนะก็จะได้เรื่องความกว้างนะครับ เป็นพลาสติกนะฮะสีดำแข็งๆ สวยมากเนียนกริบนะฮะตัดกับวัสดุที่เป็นผ้านะเออเท่มากเลย เอาของแข็งมาผสมของนุ่มๆ สวยมาก มันดูเท่ดูแบบดูแปลกตาเลยนะฮะ ส่วนถุงลมนี่หกลูกนะครับ ด้านหน้าสองลูกนะฮะที่เบาะอีกสองนะฮะแล้วก็เสากลางอีกสองเป็นหกนะครับ นี่หน้าจอเดี๋ยวนี้ไม่มีหน้าจอแบบมาถอดเข้าถอดออกแล้วนะ รถ gen ใหม่มันต้องฝังแบบ built-in เข้ามาในคอนโซลแบบนี้เลยรื้อไม่ได้ เป็นแบบดิจิตอลร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ระบบสัมผัสล้วนๆ นี่หน้าจอมาแบบใหญ่โตมโหฬารเลยนะฮะ นี่แล้วก็ดูอะไรเนี่ย หน้าปัดนู่นนี่นั่น โอ้โห เท่มากนะฮะ ระบบสัมผัสร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ จะดูจะเล่นแอปอะไรมีหมดนะฮะ ต่อบลูทูธได้นะ เล่นเพลงจากมือถงมือถือได้นะฮะ มีอะไร Android Auto Apple CarPlay Web Link นู่นนี่นั่น กล้องรอบคัน นี่ โอ้โห ภาพคมชัดใสแจ๋วนะฮะ มีทั้งกล้องหน้า กล้องซ้าย กล้องขวา กล้องรอบทิศทาง นี่นะ นี่กล้องรอบทิศทาง จำลองภาพเสมือนจริง พร้อมเส้นนำสายตา นะ ส่วนกล้องหลังก็มี เดี๋ยวใส่เกียร์ถอยก่อน นี่กล้องหลังก็มี กล้องรอบคันก็มา ถัดมาด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็น power outlet ก็ยังมีให้นะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี กับ Type C มีให้ด้วยนะ เจ๋งมาก ได้แท่นชาร์จไร้สายด้วย โอ้เยี่ยมเลยนะฮะ นี่ตัวรองท็อปก็ได้แท่นชาร์จไร้สายแล้ว สุดยอดมาก เดี๋ยวลองชาร์จให้ดูว่าใช้ได้ไหม หย่อนเข้าไปเลยปึ๊บ ได้ไหมอะ ได้ นี่สะดวกสบายมากๆนะฮะ อ่ะ เกียร์นี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โหเท่มาก ล้ำสมัยเหมือนยานอวกาศเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้หัวเกียร์แบบยาวๆไม่มีแล้วนะฮะ ต้องแบบเกียร์รุ่นใหม่ต้องแบบมาเป็นก้อนอย่างนี้นะ เกียร์ P เป็นปุ่มกดเท่มากนะฮะ แล้วก็จะปรับเกียร์ก็บีบด้านข้างเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาทีละ step อย่างนี้ตึ๊ดนะ เกียร์ D เกียร์ B นะ โอเค เกียร์ R เกียร์ P อ่าโอเค มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้เรียบร้อยนะฮะ ปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูเนาะ มีทั้งสภาพพื้นผิวแบบเปียกนะครับ อ้าว เดี๋ยวเอาใหม่ แบบเปียก แบบ อะไรอ่ะ แบบโคลน นะ แบบ normal ปกติ แบบวิ่งด้วย อี วี นะ แล้วก็วิ่งไปชาร์จไป โอ้โห เยอะแยะมากมาย อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้วิ่งลุยฝน ลุย เอ้ย ไม่ นี่ลุยทางลูกรังเนาะ อ่า โอเค นี่ทางโคลน อ่า โอเค เยอะแยะมากมาย อ่า คิดไม่ออกกด normal ไป มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางให้สองนะครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำนุ่มๆเท่ๆเนาะ เลื่อนไม่ได้นะฮะ ด้านใน ด้านในจะมี อะไรฮะเนี่ย อ๋อ cool box เปิดให้แอร์ไหลเข้ามาได้นะ เผื่อไว้แช่กระป๋องเบียร์เย็นๆ มี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะครับ พร้อมกล้องรอบคัน แล้วก็ Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ โลโก้พวงมาลัยเท่มาก นะ เป็นวัสดุสีเงินเงินนะฮะ หนังพวงมาลัยเป็นสีดำสวยเท่ โอ้ยพวงมาลัยเบามากอ่ะ ขับง่ายแน่นอน ปรับได้กี่ทิศทางมาดู ลง ขึ้น เดินหน้าถอยหลังครบสี่ทิศทางเลยนะฮะ กระจกไฟฟ้านะฮะ สี่บานจะเป็นออโต้หนึ่งบาน ออโต้เฉพาะคนขับบานเดียว Central Lock ขัดใจอีตรง Central Lock นี่แหละ <laughs> อะไรวะ ออกแบบทั้งคันมาโคตรล้ำเลย ปุ่มล็อก เอามาแบบเรโทรมาแบบคลาสสิกซะอย่างนั้น อะไรวะเนี่ย งงเลย <laughs> ผมไม่ได้เจอปุ่มล็อกแบบนี้มานานเป็นสิบยี่สิบปีแล้วนะ <laughs> วันนี้มาอยู่ใน X-Force ได้ไงวะเนี่ย แต่ Central Lock มีให้นะฮะ เออขำกับมันดี กระจกข้างนะฮะ ก็ปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มี blind spot sensor ให้ แล้วก็พับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้านขวานะฮะ ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากๆนะครับ แถมกล้อง บันทึกมาแล้ว เดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูแล้วกัน นะฮะ อ่า ไปตามนี้เลยนะครับ ติดมาให้แบบอย่างดีเลย นะ ก็ไปตามนี้เลยนะพี่น้อง กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้เล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี ให้คู่หนึ่งเนาะ ที่บังแดดมีไฟส่องสว่างให้ พร้อมกระจกแต่งหน้าสองฝั่ง เพดานสวยมาก เนียนกริบฮะ สีดำดูแลรักษาง่าย ไม่มีริ้วไม่มีรอย นะ คอนโซลด้านบนก็เป็นช่องว่างไว้ใส่ของเล็กน้อย ด้านล่างก็ไว้ใส่เก๊ะเอ้ย ไว้ใส่แฟ้ม นะฮะ มีแฟ้มให้เรียบร้อย นะฮะ คู่มือใช้งานครบฮะ คู่มือหน้าจอ คู่มือจิปาถะทั่วไปนะ อ่ะ เลขแชสซีก่อน เอ็ม เอ็ม ที เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย เอส ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า สอง หก นะ เครื่องยนต์ สี่ เอ เก้า สอง เค เค หก หก แปด เก้า นะครับ ก็ทั้งคู่มือใช้งานและสมุดเช็คระยะจะรวมมาในเล่มเดียวกัน อ่า วิ่งแค่ สามพัน โลนะฮะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะยังไม่เคยเข้า ศูนย์ นะฮะ น่าจะยังไม่ถึงกำหนดนะ นะ รถน่าจะยังไม่ถึงปีด้วย ยังไม่ถึงปี นะฮะ เป็นชาวเกาหลีใต้นะฮะ มีความจำเป็นต้องขายจะกลับประเทศนะมือแรกมือเดียวนะ เดี๋ยวคงจะต้องโอนมาเป็นชื่อผมก่อนนะฮะ เพราะว่าต่างชาติเดี๋ยวกลับบ้านมาแล้วเดี๋ยวเอกสารไม่ครบเดี๋ยวจะยุ่งนะฮะ แต่ว่าจริงๆคือมือแรกมือเดียวผู้ชายขับ เดี๋ยวให้ดูสำเนาอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าเขาผ่อนกับไฟแนนซ์ ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะฮะ รอเล่มทะเบียนส่งมาจากไฟแนนซ์นะฮะ อ่ะ คันนี้ปีผลิต สองพันยี่สิบห้า แท้ๆเลยนะฮะ จดทะเบียนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เช่นกัน อ่า ป้ายกรุงเทพสีเทาเดิมโรงงาน เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที เอ็กซ์ แล้วก็ลงท้าย เอช ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า สอง หก เครื่องยนต์ สี่ เอ เก้า สอง เค เค หก หก แปด เก้า เบนซินสลับไฟฟ้านะฮะ เครื่องยนต์ สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ถ้าเบนซินอย่างเดียวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้า แต่ถ้ารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะได้ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า ประหยัดถึง ยี่สิบสี่ กิโลลิตร ลองขับกันเลยมา มีกล้องให้รอบคันเรียบร้อย นะ พร้อม ภาพกราฟิกสดใสสวยงาม อย่างแรกที่สัมผัสได้คือพวงมาลัยเบามาก คือปกติมิตซูเราจะไม่ค่อยเจอพวงมาลัยเบาขนาดนี้นะฮะ ส่วนใหญ่พวงมาลัยมิตซูจะค่อนข้างแน่นกระชับ firm ๆ จับแล้วมั่นใจ แต่ว่า XFORCE นี่ต้องบอกว่าเบาจริงๆ พวงมาลัยแบบเบาเลยอะกระดุกแบบว่าใช้นิ้วเดียวแบบ โยกได้สบาย นะฮะ นี่ blind spot sensor ทำงานแล้วเห็นไหมอ่า เครื่องยนต์ พันหกร้อย ระบบไฮบริดนะฮะ เดี๋ยวดูว่าอืดไม่อืดครับ พุ่งเลย โอ้โห พุ่งมาก นะฮะ เป็นระบบไฮบริดที่พุ่งจริงๆ เบรกจึ๊กช่วงล่างแน่นนุ่ม นะ เครื่องเดินเรียบ แอร์เย็นเจี๊ยบ วงเลี้ยวกันหน่อยฮะ มีอุปสรรคเล็กน้อย รถขวางเบาๆ แต่วงเลี้ยวแคบมาก ดูดิ กลับรถง่ายๆเลยพี่น้อง โอ้โห วงเลี้ยวแคบจริงๆ โอ้โห เหลือๆเลย นี่ขนาดมีรถขวางนะ ไม่เต็มวงนะ กลับรถกันง่ายๆฮะ ใครอยากได้ crossover สุดเท่นะฮะ ที่เป็นรถยุคใหม่ทันสมัยดีไซน์สวย แล้วก็ประหยัดถึง ยี่สิบสี่ โลลิตรเนี่ย บอกเลยห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะฮะ ใครกำลังจะไปโชว์รูมป้ายแดงเลี้ยวมาทางนี้ก่อน ประหยัดไปได้หลายแสนเลยกับไมล์แค่ สามพัน โล เดี๋ยวไปดูราคากัน อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครเล็งรุ่นนี้อยู่และกำลังจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงลองดูเจ้าตัวนี้เป็นทางเลือกบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ เพราะตัวนี้คือรุ่นรองท็อปหรือ เอช อี วี Ultimate ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ครับ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะ เราตั้งขาย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง เจ็ดแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห เรียกว่าประหยัดจากป้ายแดงไปได้หลายแสนกับไมล์แค่ สามพัน กิโลเมตร โอ้โห คุ้มจริงๆนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิม และพิเศษเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์กับเราวันนี้ส่งฟรีทั่วไทย นอกจากนี้ก็มี warranty ให้เหมือนเดิมนะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการ ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือใครจะใช้ warranty ของ Mitsubishi ของห้างก็ยังเหลืออีกยาวๆหลายปีเลยนะฮะอ่าคุ้มมากๆเลยนะอ่าแล้วก็ก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Mitsubishi ให้ท่านด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกไม้ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยโอ้โหเรียกว่าวันนี้ใครกำลังเดินทางไปโชว์รูมป้ายแดงจะไปออก เอ็กซ์ฟอร์ส ตัวใหม่มาทางนี้ก่อนเลยนะวันนี้เราประหยัดไปได้หลายแสนมากๆกับไมล์แค่ สามพัน กิโลเมตรรถบ้านมือแรกมือเดียวรู้อย่างนี้แล้วอย่าช้า add ไลน์เลยครับด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ของนะแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีรวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม